มาย่อหน้านี้นะครับ ในการออกแบบ เอ เอช ยู นะครับ ใน critical care นะครับ คือในพวกสถานพยาบาลนะพวกที่เป็นผู้ป่วยวิกฤตอาจจะเป็นห้องผ่าตัด ไอ ซี ยู อะไรแบบนี้นะครับ การออกแบบแอร์ในสถานพยาบาลเนี่ยนะ ที่ต้องมีการติดตั้ง Final Filter ด้วยเนี่ย วันนี้ก็หมายถึงคนคนหนึ่งเนี่ยนะอันนี้อาจจะหมายถึงผู้ออกแบบเนี่ย ผู้ออกแบบก็อาจจะพิจารณาใช้ระบบ draw through มากกว่านะครับ ก็คือให้ cooling coil มาก่อนมาก่อนแฟนมาก่อนพัดลมนะครับ เมื่อเอาไปเทียบกับกรณีที่เป็น blow through นะครับ ที่ cooling coil มันอยู่หลังพัดลมนะครับ ซึ่งถ้าใช้ draw through แล้วเนี่ย มันก็จะช่วยให้ความร้อนทิ้งจากมอเตอร์เนี่ยนะครับ จากการติดตั้งแบบ draw through เนี่ยนะ ก็อาจจะใช้เป็นแหล่งความร้อนในการให้ความร้อนกับอากาศที่เพิ่งจะออกมาจากคอยล์เย็นนะครับ ก่อนที่จะก่อนที่จะไปสู่สภาวะสุดท้าย ซึ่งมันก็จะอยู่ห่างจากจุดอิ่มตัวหรือจุดน้ำค้างเนี่ยอีกเล็กน้อยนะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นการลดความชื้นสัมผัสเนาะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะเพียงพอที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการควบแน่นของความชื้นน่ะในในด้านหลังลมนะครับ ด้านเขาเรียกอะไรนะ ด้านท้ายลมนะครับ downstream นะครับวิธีนี้เนี่ยมันปัญหาของวิธีของการออกแบบแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีประสิทธิภาพพลังงานที่มันต่ำลงแหละนะครับ เมื่อเทียบกับแบบติดตั้งแบบ blow through นะครับอ่ะอธิบายนิดนึง ถ้าเป็น draw through ใช่ไหมคอยล์เย็นมาก่อนพัดลมใช่ไหมครับ พัดลมมันก็มีมอเตอร์ มอเตอร์ก็จะคายความร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับความร้อนที่จะเพิ่มขึ้นตอนที่อากาศวิ่งผ่านพัดลมเนี่ย เขาตีประมาณ สาม องศาฟาเรนไฮต์นะครับ ถ้าตีเป็นองศาเซลเซียสก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ หยาบๆเนาะ สมมุติว่าอากาศวิ่งผ่านมานะครับ ผ่านคอยล์เย็นมาเอ่อคอยล์เย็นอันนี้สมมุติจ่ายน้ำเย็นมาที่ สี่สิบสอง องศาฟาเรนไฮต์นะครับ อากาศที่ออกนะวิเคราะห์ด้วย psychrometry ก็อาจจะอยู่แถวนี้อุณหภูมิ ห้าสิบสอง ฟาเรนไฮต์ความชื้นใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเก้า แต่นี้พอมันมาผ่านพัดลมมันถูก reheat ขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ พออุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนี่ยความชื้นสัมพัทธ์มันจะลดลงนะครับ อันนี้ถ้าเรียน psychrometry มาก็จะนึกออกเนาะ ถ้าความชื้นเท่าเดิมนะครับ หมายถึงตัวโอเมก้าเนี่ยไอตัวกิโลกรัมน้ำต่อกิโลกรัมอากาศแห้งเนี่ย มันเท่าเดิมเนี่ย เวลาอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนี่ย ความชื้นสัมพัทธ์มันจะลดลงนะครับ พอความชื้นสัมพัทธ์มันลดลงมันก็ไม่เกิดการควบแน่นที่นี่นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็น blow through เนี่ย อากาศถูก reheat ไปก่อนแล้วนะครับ พออากาศวิ่งไปสัมผัสกับคอยล์เย็นปุ๊บเนี่ย ออกมาที่ ห้าสิบห้า องศาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความชื้นมันกลายเป็น เก้าสิบเก้า ไม่ใช่ แปดสิบเก้า เหมือนเก่าครับ เพราะนั้นพอความชื้นสูงขนาดนี้ แบบที่เขาบอกเมื่อย่อหน้าที่แล้วใช่ไหม อากาศวิ่งผ่าน ถูกรีดให้ความเร็วสูงขึ้น อุณหภูมิความดันจะ drop ลง มันก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิด การควบแน่นเพิ่มขึ้น เอ่อ การควบแน่นได้นะครับ เดี๋ยวก่อนจบย้อนกลับไปทบทวนตรงนี้ให้นิดนึงแล้วกันเนาะว่าความชื้นเท่าเดิม แต่ว่า พออุณหภูมิเพิ่มแล้วความชื้นสัมพัทธ์ลดลงได้ยังไงเนี่ยก็ เอารูปนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยววาดให้ดู สมมุติ เราอยู่ที่ เมื่อกี้เท่าไหร่นะห้าสิบเอ้ย เท่าไหร่นะ ห้าสิบสอง เก้าสิบเก้าใช่ไหม ห้าสิบสองอาจจะอยู่แถวนี้ เก้าสิบเก้าก็อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนาะ อยู่ใกล้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ตัวแกนนอนเนี่ยครับ แกนนอนตัวนี้ เนาะมันเป็น โอเมก้า โอเมก้าก็คือ เอ่อ ความชื้น หมายถึงไอน้ำที่มีในอากาศต่อกิโล กิโลกรัมของไอน้ำในอากาศที่มีต่อกิโลกรัมอากาศแห้งนะครับ หน่วยก็อันนี้ก็แล้วแต่ที่เขาเป็นปอนด์นะปอนด์ไอน้ำต่อปอนด์อากาศแห้งนะครับ อ่ะ สมมติความชื้นอยู่นี่ ตอนที่อากาศวิ่งผ่านเนี่ย ตอนที่อากาศวิ่งผ่าน ฟิลเตอร์เนี่ย นะครับ ไอ้ตัวความความชื้นที่มีอยู่ในอากาศนี่มันไม่เพิ่มขึ้นหรอก ไอ้ตรงนี้ไอ้ความชื้นสัมบูรณ์หรือโอเมก้าเนี่ยมันไม่เพิ่มขึ้นหรอก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า อากาศ เอ่อถ้าเกิดมันวิ่งผ่านพัดลมใช่ไหมเนี่ยกรณีเนี้ยนะครับ ถ้ามันวิ่งผ่านพัดลมอุณหภูมิมันสูงขึ้นใช่ไหมเป็นห้าสิบห้า ก็เนี่ยครับลองดู สมมติอุณหภูมิสูงขึ้นเป็นห้าสิบห้า สูงขึ้นมา เห็นความชื้นไหมครับ ความชื้นสัมพัทธ์ จากเดิมที่ใกล้เก้าสิบเก้าเนี่ย มันกลายเป็นลดลงนะเหลือแปดสิบกว่า โอเคไหมครับ ก็ให้พอนึกภาพออกนะ กรณีที่ อากาศอุณหภูมิเพิ่มขึ้นโดยที่ ความชื้นสัมบูรณ์หรือโอเมก้าไม่เพิ่มเนี่ย ความชื้นสัมพัทธ์มันจะลดลงนะครับ งั้นพอเราพอเราให้ ลมเย็นวิ่งผ่านพัดลมก่อน แล้วก็เกิด reheat นิดหน่อยเนี่ย มันก็จะทำให้ ความชื้นสัมพัทธ์สูงขึ้น แล้วก็โอกาสที่จะเกิด condense ใน ฟิลเตอร์ก็จะลดลงนะครับ อันนี้ก็คืออันที่เขาอธิบายในย่อหน้าที่ผ่านมาเนาะ